สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน เราอยู่ที่สถานีรถไฟออสโลเอส ใจกลางศูนย์รวม การคมนาคมทุกอย่างของประเทศนอร์เวย์จะเริ่มต้นที่นี่ ตรงป้ายรถเมล์ Jernbanetorget วันนี้เรามาเช้ามากค่ะ เราก็ยังคงเป็นคนสวีเดนที่เดินทางมาทำงานในประเทศนอร์เวย์นะคะ และมาเช้ามาก เช้าทุกวัน วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวตรงไหนนั้น ไม่ค่อยมีเป้าหมายไว้ในอนาคต ไม่ค่อยมีเป้าหมายล่วงหน้านะคะ แต่ตรงนี้เป็นศูนย์กลางของการโดยสารรถยนต์รถรถสาธารณะค่ะ ก็คือรถเมล์หรือรถรางอันไหนมาก่อน เราไปอันนั้นแหละ ส่วนเราจะไปไหนนั้น เรามีเวลาตั้งสองชั่วโมง ไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไหนสวย เราจะแวะพาทุกคนเที่ยวชมตรงนั้น ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นคลิปนี้ถ่ายทำในเดือนกลางเดือนมิถุนายนค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ แล้วตกประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ศูนย์กลางการเดินทางเที่ยวออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ดิฉันเรียกว่าหอนาฬิกาและลานเสือที่อยู่หน้าสถานีรถไฟเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีรถไฟรถรางรถใต้ดิน รถเมล์ให้เที่ยวได้ เราสามารถหาแผนที่การท่องเที่ยวนะคะ Google Map หรือว่าแผนที่ที่เป็นกระดาษเลยตามโรงตามหน่วยงานราชการตามโรงแรม สามารถเดินเข้าไปแล้วก็ขอได้เลยนะคะ เราก็จะรู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วก็เดินทางจากตรงนี้เป็นหลักถนนคอโยฮันกาตาและป้ายรถเมล์ที่ชื่อว่าย่านนบานโทเกตนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนก็ตาม รถเมล์เกือบทุกสายและรถรางเกือบทุกสาย ก็จะมาจอดที่นี่ เรียกว่าสถานีหลักของออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ
Ruseløkka.
ตัดสินใจนั่งรถรางนะคะทุกคนมาลงที่ไหนรอชมนะคะ เป็นสถานที่ที่สุดยอดมาก รอชมรอชม เราใช้เวลาเดินทางมาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ นั่งรถรางหมายเลข สิบสอง นะคะ เสียงหายอ่ะ ตอนเช้าอากาศยังเย็นอยู่ค่ะ ก็ยังต้องใส่เสื้อแบบกันความหนาวเย็นบ้าง เรามาที่ Frogner Plass หรือสวนที่มีรูปปั้นโป๊เปลือย นะคะ เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาถึงแล้วค่ะ สวนที่นี่มีชื่อว่า Forge Frognerparken สวน Frogner นั่นเองนะคะ เป็นที่รวบรวมประติมากรรมศิลปะของนักศิลปะนะคะ ที่ชื่อว่า Gustav Vigeland หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวน Vigeland นะคะทุกคน ข้างในจะมี <laughs> รูปปั้นโป๊เปลือยและมีสัญลักษณ์อยู่นู่น เราไม่แน่ใจว่าเราจะเดินไปถึงไหมนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าวันมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่จะเดินให้เร็วที่สุดไปถึงตรงนั้น แล้วก็เดินกลับกันนะนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นบรรยากาศอีก เรียกว่าอะไร ยี่สิบ นาที เจ็ดโมงเช้า เพราะว่าเราเดินทางมา สิบห้า นาที แล้วก็เดินเท้ามาอีก ห้า นาทีถึงนะคะ มีรถเมล์รถรางผ่านที่นี่เยอะมากค่ะทุกคนจ๋า ก็เวลาเรามาถึงออสโลเราสามารถพิมพ์ชื่อ แนะนำวิธีการเดินทางในออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ ให้โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Ruter เป็นสัญลักษณ์กากบาท สีแดงนะคะ เสร็จแล้วให้เริ่มเดินทางจาก Jernbanetorget วันนี้เราเลือกเดินทางด้วยรถรางสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นเส้นทางการเดินทางค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้า นาทีไปที่ Frognerparken นะคะ ซึ่งระบบการเลือกการเดินทาง หน้า Jernbanetorget จะมีเส้นทางที่จะมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ และมีการรวบรวมศิลปะ กลางแจ้งเป็นสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราก็เดินทางไปประมาณ สิบห้า นาทีจาก Jernbanetorget ค่ะ
เราสามารถพิมพ์ชื่อสถานที่แล้วก็ หาแผนที่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้กุหลาบน่าจะเริ่มบานแล้วค่ะ อุ๊ย ขออนุญาตเดินเร็วๆ แล้วเดี๋ยวเราไปชมจุดไฮไลท์กันเลยค่ะ ที่นี่นะคะ กูสตูฟเนี่ยนะคะ เรียกว่าชื่อของนักศิลปะ ที่เขาทำรูปปั้นพวกนี้ สวนแห่งนี้ก็เลยถูกสร้างขึ้นเพื่อรวบรวมผลงานของนักจิตรกรรมคนนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรจิตรกรรมประติมากรรมก็จะมีรูปปั้นรูปร่างต่างๆเยอะเลยค่ะทุกคน ส่วนใหญ่แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกทั้งหมดจะเป็นรูปปั้น โป๊เปลือยของมนุษย์ใน อิริยาบถต่างๆ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายและเด็ก ศิลปะต่างๆไม่ค่อยได้ใจเราเท่าไหร่ค่ะ ที่ได้ใจเรามากที่สุด ก็คือกุหลาบ โอ้ย กลิ่นแบบ โชยสุดๆค่ะทุกคน ใครอยากมาอินกับศิลปะมาเองเด้อ ตรงนี้คือ โอ้ย กลิ่นกุหลาบ สวยใจละลายเลยค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ ใครอยากอินกับศิลปะมาเองนะ พามาดูแค่นี้นะ เดี๋ยวไปถึงจุดไฮไลท์นะคะ ที่ทุกคนต้องมาเยือนก็คือตรงลานน้ำพุแล้วก็รูปปั้นด้านบนแล้วเรากลับนะคะ <laughs> ท้ายคลิปนี้ทุกคนจะได้ชมแต่ดอกกุหลาบนะคะ ทุกคนส่วนใครอยากรู้เรื่องความหมายด้านศิลปะต่างๆ มาดูเองเด้อ ส่วนใครอยากรับชมกุหลาบ ได้รับชมจุกๆแน่นอน ตรงนี้จะมีชื่อสายพันธุ์ แล้วก็ รวบรวมเอาไว้หลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะสำหรับกุหลาบส่วนตอนนี้เราไปดูไฮไลท์สองจุดแล้วเราเดินออกไปทำงานกันค่ะทุกคน ได้พลังงานแบบ เต็มปอดมาก กลิ่นกุหลาบค่ะแม่ๆมันมันแบบผ่อนคลายแล้วเหมือนเรามีพลังในการทำงานเยอะมากเลยค่ะ ด้านหลังเป็นลานน้ำพุของ Frogner นะคะสวน Frogner Frognerparken บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ สดชื่นมาก คนส่วนใหญ่เขาจะมาวิ่งออกกำลังกายกัน ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ นี่คือชีวิต slow life ของคนในเมืองหลวงออสโลประเทศนอร์เวย์เลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาจะทำงานแปดโมงเก้าโมง การเดินทางในตัวเมืองเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบยี่สิบ นาที ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคนของเราก็เช่นกัน สวยทุกมุมจ้า มาเดินในสวนนี้นะคะ แล้วก็อยากมาเสพศิลปะมาอ่านงานศิลปะ ความหมายต่างๆก็ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแบบชิลๆ ส่วนเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ ด้านบนก็จะเป็น รูปปั้น <laughs> เสียงเสียงหอบดิฉัน สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ไม่ขึ้นไปนะ เพื่อเป็นการเซฟเวลาค่ะทุกคน ก็สำหรับนักท่องเที่ยวก็เดินมาให้ถึงตรงนี้นะคะ ตอนนี้คือเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ฟินมาก <gasps> หอบจ้ะแม่ ทำเวลาค่ะทุกคน ก็สำหรับนักท่องเที่ยวก็เดินมาให้ถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บความงามของดอกกุหลาบกันต่อค่ะทุกคน ส่วน ส่วนศิลปะและสถานที่ให้ดูแค่นี้ ไปค่ะ ไปเดินผ่านตรงนี้จะมีมะลิป่า เนี่ยนะคะ ด้านบนดอกสีขาวเป็นมะลิป่า มันหอมชื่นใจมากเลยค่ะ ดูก่อนว่ามีไหม ไม่ได้มาที่นี่หลายปีแล้วเหมือนกัน อ้อ เขาเอาออกหมดแล้วนะคะ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นดอกมะลิป่าค่ะทุกคน มะลิฝรั่งค่ะ เริ่มบานแล้ว อันนี้คือหอมจริงหอมจัง จัสมินค่ะทุกคน โอ้ยไม่ใช่มะลิป่า มะลิฝรั่งขออภัย แต่ตอนนี้เขาเอาออกหมดแล้วค่ะ นี่วันมา เจ็ดโมงเช้า ยังไม่เจ็ดโมงด้วยนะคะ ตอนนี้คือ หกโมง ห้าสิบสี่นาที คนน้อยค่ะทุกคน ถ่ายรูปแบบมุมสวยๆได้เลย สายพันธุ์นีน่า ไวท์บลู ถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยนะคะทุกคน เป็นคนอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งด้วย มือถือของเราถ่ายสีแดงไม่สวยค่ะ งงมาก เดี๋ยวนะคะ ขอเวลาตั้งแสงนิดนึง
ยามเย็นสุริยาลาไกล
ทรงสวยกลีบดอกสวยมากค่ะแม่
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้ลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืด และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
ที่นี่จะมีการรวบรวม สายพันธุ์กุหลาบต่างๆที่เกิดในประเทศนอร์เวย์และยุโรปทางตอนเหนือ มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่อีกแน่นอนนะคะทุกคน วันนี้เรามีเวลาน้อยมากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปให้ชมได้ไม่กี่สายพันธุ์ ถ้าใครอยากรู้เรื่องสายพันธุ์กุหลาบและอยากได้รูปสวยๆ ให้ติดตามที่ Facebook มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ จะวางรูปไว้ให้ค่ะ
อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
ส่วนเพลงเพราะๆที่ได้รับชมอยู่ตอนนี้ชื่อว่าเพลงสุริยาชีวิต ของปังสะพานดาว สามารถรับฟังเพลงอื่นๆได้ใน YouTube ช่องปังสะพานดาวค่ะ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา
ทุกคนวันต้องไปทำงานแล้วค่ะ
ก็
เราไม่แน่ใจว่าเราจะมีเวลามาอีกไหม แต่ว่าโหดอกกุหลาบทุกสายพันธุ์อยู่ที่นี่จริงๆนะคะ จะหาเวลาพาทุกคนมาอีก หืม กลิ่นกุหลาบชื่นใจมากๆ แล้วที่สำคัญขอความช่วยเหลือจากพี่ๆน้องๆที่ใช้กล้อง iPhone ด้วยนะคะ ทำไมมันถ่ายกุหลาบสีแดงได้ไม่สวย เดี๋ยวมันไปหาตั้งค่าดีๆ แล้วก็มาถ่ายกันใหม่ตอนนี้ไปทำงานแล้วนะคะ ออกจากสวน Frognerparken เดินทางด้วย วันจะเลือกเดินทางด้วยรถรางนะคะ ก็จะไปถึงที่ทำงาน ตอนนี้กี่โมงแล้ว เจ็ดโมงสิบนาที <laughs> เดินทางประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ยี่สิบนาทีจากตรงนี้ไป แล้วก็ต่อรถเมล์อีกต่อหนึ่ง นั่งรถเมล์สองต่อ แต่คุ้มมาก เพราะว่าได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศสวยๆ ในตอนเช้าๆนะคะ ได้ชาร์จแบต ชาร์จพลังงานไปด้วยค่ะทุกคน เอ้ย ได้กลิ่นกุหลาบหอมๆด้วย มีแรงทำงานเลยตอนนี้ ไปทำงานก่อนจ้า พบอีกกันอีกครั้งตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ น่าจะเป็นเจ้าของผลงานที่นี่ ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ หอมมากทุกคน สายพันธุ์อะไรไม่รู้ ตรงนี้ไม่มีป้ายปักเลย สีบานเย็นค่ะ สวยมาก โอ้ย กลิ่นหอม อยากส่งกลิ่นให้ป้าๆแม่ๆจริงๆค่ะ หอมชื่นใจมากๆเลยจ้า ลงจากรถราง แล้วต่อด้วยรถเมล์ค่ะทุกคน ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน เหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาที ชิลไหมคะ เราลงรถเมล์คันนี้นะคะ ไปทำงานกันต่อค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันอีกครั้งตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ